สวัสดีครับผม ดัชณีย์ฟาร์มเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพามาดูการเก็บหอยของอะไรนะดัชณีย์ฟาร์มหันหน้าให้หน่อย โอเคโอโอเคโอเคอ่ะวันนี้มาเก็บอ่า
กลัวโควิด
ไข่อะไรนะไข่หอยอะไรนะ
หอยทากนวล
หอยทากนวลนะครับ นี่ครับ
หอยเดือก็ได้
คือหอยเดื่อภาษาอ่าภาษากลางคือหอยทากนวลภาษาลาวคือหอยเดื่อ ภาษาผู้ไทยคือหอยเลอ ภาษาลาวอีกภาษาหนึ่งก็หอยหอยเลื่อย หอยเลื้อยครับ ภาษาอีกหนึ่งอันนี้พูอันนี้คือหอยเลื้อภาษาผู้ไทย ภาษาลาวอีกแบบหนึ่งกะหอยเดื่อ
กิโลนึงเนี่ยจับนะไหมเอาบ่ละ
ภาษากลาง ใครอยากได้
นาว่า
เออโอเคเก็บไปเลยหนึ่งกิโลนี่พี่น้องนี่เบิ้งเลยครับเนี่ยอ่ะเก็บนะแม่บ้านนี่
หนึ่งกิโลแล้วก็ ตายห้าตัวจะเขียนให้
ดัชนีฟาร์มนี่เก็บนะแม่
แม่มันบ่เลย
เออแม่มันได้นะนี่ครับกำลังเก็บนะครับ ดูเลยครับ
เอาแม่ออกก่อน
นี่ครับพี่น้องนี่ผมผมบังเขาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ครับนี่การเก็บของไข่ครับไซซ้อนครับไซโบ้งครับผม อ่าไข่ตึงอันนี้มันบอก
อืม
นี่คือสำเร็จเลย ปูเอ๋ย ถือว่าต่อไปเราจะไม่ได้ซื้อแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเราซื้อแค่ลูกมันมา เนี่ยเราซื้อแค่แม่พันธุ์มาครั้งเดียวคือจบเลยครับต่อไปก็เก็บแต่ไข่อ่า ต่อพี่น้องเบิ่งไหม เอามาเบิ่งดูไทยเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ สดสดครับ สดสด นี่พี่น้องครับเบิ่งเลยครับ อ่ะบ่เบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำนี้ละครับพอดีพองาม สนใจทักหลังแชทเด้อพี่น้องเด้อ ดัชณีย์ฟาร์มทุ่งหนองขามนะครับหอยเดื่อหอยทากนวลกำลังเก็บไข่ครับวันนี้นี่เห็นไหมนี่นี่พี่น้องนี่ เก็บวันละไข่สองไข่ พอครับผม เยอะเลยครับเยอะเลยเอาเอาขอบคุณมากเอาแค่นี้ไหมยิ้มหน่อย
มันมีตัวเล็กมันตัวไหนไม่ได้ไลฟ์สดหรือเปล่าเนาะ
ไม่ได้ไลฟ์สด อ๋อสั้นๆนะ
โอเค
โอเคนะโอเคครับ